สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราพบกับช่อง สายน้ำ จอมแสบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เรานะคะจะมาแกะพัสดุที่แม่สั่งมากันค่ะ
Wow.
คือมันหนักมาก <laughs> ก็ยกน้อยก็ พอยกได้นะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย อันนี้นั้นจะชื่อร้านนะคะ ก็คือชื่อ ชื่อคุณโบนะคะ ที่เขาไลฟ์สดในเอิมเฟซนะคะ แต่น้ำไม่ได้เล่นซื้อนะเพราะว่าน้ำอายุไม่ถึง แม่บอกว่ามีช็อกโกแลตด้วยน้ำก็ต้องมา รีบเก็บนะแต่เอาไปแช่ตู้เย็น อุ้ยกูเกิดโดนของที่อยู่ข้างในอ่ะทุกคน ทุกคนเราเกิดโดนของที่อยู่ข้างในอ่ะ อู้ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็แกะแล้วว้าว อ้าว งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง น้ำก็จะเริ่มต้นจากอันนี้ก่อนเลยนะคะของแม่ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ เขาแพ็คมาให้อย่างดีเลยนะนี่ งั้นน้ำก็เอามาวางเรียงกันเลยนะคะ นี่ค่ะ อันดับต่อไปค่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ทิชชู่ นี่นะคะคน อันดับต่อไปนะคะ นี่ก็คือทิชชู่นะคะ แม่สั่งมา อันนี้แม่สั่งมาสามห่อนะ อันนี้หนึ่งใช่ไหมสองค่ะ สามแล้วก็สี่นะคะทิชชู่แม่ก็จะสั่งมาสี่อันนะคะ ขอเรียงแบบนี้ก็แล้วกัน ต่อไปนะคะเป็นตัวนี้ น้ำหอมค่ะทุกคน มันมันโดนเกะมาแล้ว ทุกคนดูดิมันเกะมาแล้ว แต่ว่าแต่ว่าคุณภาพของข้างในคือดีนะ โอเคค่ะ โดนแกะมาแล้วได้ไงอ่ะ สงสัยเมื่อกี้ไม่ดูนะ วิวิ ทุกคนคุณภาพของคือดีมากมันเป็นขวดแก้วนะคะตรงโรยเป็ด คือแทนที่เขาจะหอมแบบนี้มานะแต่เขากลับเปิดอะไรแล้วก็ไอ้นี่นะคะ นี่แต่คุณภาพของยังดีอยู่นะคะนี่ นี่เป็นรูปหัวคนแล้วก็เป็นหุ่นนะคะงั้นเดี๋ยวเราเปิดหัวคนให้ดู นี่ค่ะถ้าเปิดหัว หอมอ่ะทุกคนมันหอมเหมือนกลิ่นแป้งเด็กอ่ะเออใช่ เดี๋ยวเราฉีดให้ดูนะ อ่ะนี่นี่ตา นี่นะคะเราฉีดแล้วเดี๋ยวเรามากินกัน อืมหอมนะคะทุกคน ก็คืออันนี้น่าจะ ไม่รู้ว่าผู้ใหญ่ใช้ได้ คนเดียวหรือว่าเด็กใช้ได้ด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้น้ำฉีดไปแล้วนะ ใครที่แพ้น้ำหอมก็จะ ประมาณนั้น โอเคค่ะอันก็จะเอากล่องของเขาด้วยนะ อันดับต่อไปค่ะ นี่อ้าว อันนี้คืออะไรอ่ะขอแกะหน่อยนะ อยากรู้อ่ะทุกคนมันคืออะไร มันไม่ใช่ช็อกโกแลตใช่ปะ อันนี้ เดี๋ยวนะ อะไรอ่ะ ทุกคนอันนี้คือรู้ไหมมันคืออะไร แค่แดงค่ะทุกคนไม่มีช็อกโกแลตค่ะ น้ำยาล้างจานค่ะ ทุกคนมันไม่มีช็อกโกแลตอ่ะ นี่ทุกคน ของแถม ปีเสีย นะคะทุกคนเดี๋ยวเราขออ่านข้อความ สวยมากค่ะ เดี๋ยวเราอ่านข้อความ ปอขอบคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะที่สะ ที่สนับสนุน อุดตุด <laughs> และเป็นกำลังใจให้ปอตลอดถ้าไม่มีคุณลูกค้าปอก็คงไม่มีวันนี้ อันนี้เราอ่านไม่รู้เรื่องนะอ่านไม่เป็นแต่คือตัวปีเสียนะ อันนี้น่าจะมูลค่าเพียงไหมจะเก็บไว้ให้แม่นะคะ โอเคค่ะ งั้นเรามาลองแกะของทุกอย่างดูกันค่ะ ทุกคนเราจะตกหรือเปล่า งั้นเดี๋ยวเราขอแกะน้ำยาปรับผ้านุ่มเลยนะคะ ถ้าเป็นว่าเราขอแกะปรับผ้านุ่มเลย ไม่มีช็อกโกแลตอะ ไม่มีช็อกโกแลต ค่ะทุกคนนี่คือของที่เราได้มานะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งติ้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 งด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย